มีรถสวยคัดเกรดพรีเมียมมาฝาก1คันนะครับกับ SUV ค่าย MG นะครับคันนี้เครื่อง 1,500 ออโต้เทอร์โบซันรูฟนะครับรถพร้อมใช้มากๆสภาพ1ใน100มือเดียวป้ายแดงกับ MG GS นะครับเครื่อง 1,500 เทอร์โบตัวท็อปปี 2017 ไม่เคยชนเลยนะครับคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊ส SUV รถครอบครัวราคาเกือบล้านนะครับตอนนี้ 229,000 บาทนะครับผ่อน 4,900 ได้ประมาณผ่อนได้ 6 ปีออปชั่นจัดมาครบเลยครับ push start พวงมาลัย multifunction เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของสรุปก็มีนะครับแล้วก็มีแอร์หลังระบบแอร์เป็นออโต้นะครับนี่ครับเบาะสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับตัวท็อปปี 2017 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไมล์แท้ประมาณ 127,000 กิโลเมตรนะครับรถปี 2017 นะครับกับราคา 229,000 บาทนะครับใครชอบ MG ค่าย MG ได้เปรียบเลยครับตัวนี้สภาพพร้อมและก็งามสุดๆนะครับมีซันรูฟด้วยนะครับแอร์หลังก็มีชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับกับรถสวยๆค่าย MG นะครับใครเข้าใจค่าย MG ท่านจะได้รถสภาพดีและก็ได้ปีได้ราคานะครับลองชมดูได้นะครับ MG เปิดมาแล้วในเมืองไทยก็น่าจะประมาณ 10 ปีได้แล้วก็มั้งครับฉะนั้นก็เรื่องของอะไหล่ไม่ต้องกังวลนะครับนี่ครับไมล์แท้นะครับบอกผิดไปนิดนึง 121,000 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้แน่นอนไม่มีหมกนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวไม่เคยชนชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับกับรถสวยๆรถครอบครัวสไตล์นี้นะครับเบาะหลังจะปรับเอนได้นิดหน่อยเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับใครที่สนใจนะครับลองชมครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ออปชั่นจาก MG ไม่มีหมกกักเลยครับเอาไปเต็มๆรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครอยากได้ข้อมูลเฉพาะเจาะจงท่านพิมพ์ว่ารีวิว MG GS ก็ได้ครับท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับคันนี้ทั้งสภาพและราคาบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ไม่ใหญ่ไม่โตมากนะครับแต่เน้นเอาไปใช้งานได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับอะไรก็มีปกตินะครับเป็นค่าย MG อะไรเยอะครับชมได้เช็คได้เลยนะครับใครที่ถนัดหรือสนใจ MG นะครับผมต้องบอกจากใจเลยว่า ได้ปีได้สภาพได้ราคานะครับส่วนการซ่อมบำรุงดูแลก็มีทั้งอู่นอกอู่ในนะครับตอนนี้ก็มีคนใช้แล้วมีคนใช้มาก่อนหน้าเราแล้วฉะนั้นใครที่เข้าใจนะครับถ้าจะได้ราคาและปีนะครับผมก็จะนำ MG มาให้กับสมาชิกได้เลือกชมกันอยู่บ่อยๆแล้วครับต่อจากนี้ไปเนื่องจากผมก็ไปศึกษามาเพิ่มเติมแล้วก็ใช้งานได้ดีครับแล้วก็ลองใช้แล้วหลายๆรุ่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มี ทุนน้อยอยากได้รถปีใหม่ๆก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ MG นะครับและตัวเนี้ยเป็นเทอร์โบนะครับเครื่องเทอร์โบเครื่อง 1,500 นะครับออกตัวสบายแล้วก็ไม่อืด พุ่งแน่นอนนะครับชมเช็คทดลองขับนะครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ข้อดีของเขาก็คือได้ปีได้สภาพได้ราคานี่แหละครับฝากด้วยนะครับกับรถสวยๆค่าย MG คันนี้มือเดียวสภาพ1ใน100ไม่เคยชนเลยนะครับเอกสารครบมีประกันชั้น1อยู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกการไลค์และการ